คงจะไม่ใช่แค่คนไทยที่มีความกังวลกับการรับวัคซีนมาเลเซียก็เช่นเดียวกันค่ะและกลยุทธ์เรียกความเชื่อมั่นก็คล้ายกันคือผู้นำรับวัคซีนเป็นคนแรกค่ะ มูยิดินยัตซินนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์และ บีออนเทค เป็นคนแรกของประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัย ซึ่งถือเป็นการเริ่มโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของมาเลเซียอย่างเป็นทางการนะคะ ผู้นำมาเลเซียแสดงความเชื่อมั่นว่าวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ระบุว่าประชาชนควรจะเชื่อมั่นในความพยายามของรัฐบาลที่จะตัดวงจรการระบาด โดยมาเลเซียตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนร้อยละแปดสิบของประชากรทั้งประเทศภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
Um,
ขณะ ที่ประธานสมาคม
read and heard about it, syempre we are saddened and we
พยาบาลฟิลิปปินส์ออกมา แสดงความเสียใจที่ถูกมองว่าเป็น
we were hurt, no? Kasi syempre,
สินค้า แลกเปลี่ยนกับวัคซีน
uh, as if we are like
ระบุว่าเจ็บปวดกับท่าทีของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานฟิลิปปินส์ที่ประกาศว่าพร้อมจะยกเลิกคำสั่งห้ามบุคลากรทางการแพทย์เดินทางไปทำงานในอังกฤษและเยอรมนีเพื่อแลกกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้านกระทรวงสาธารณสุขอังกฤษระบุว่าไม่สนใจข้อเสนอแลกเปลี่ยนดังกล่าวของฟิลิปปินส์พร้อมทั้ง ระบุว่าจะให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศเป็นอันดับแรกและจะแบ่งปันวัคซีนส่วนเกินมาให้กับประเทศอื่นๆต่อไปในอนาคต ส่วนเวียดนามซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มโครงการฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้ในเดือนหน้าวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเวียดนามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เดินทางไปรับวัคซีนของบริษัท
Vào Việt Nam. Đây là vaccine do công ty dược AstraZeneca phối hợp với Đại học Oxford Anh nghiên cứu phát triển.
แอส ตราเซเนกาชุดแรก จำนวน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส จากเกาหลีใต้ที่สนาม บินในนครโฮจิมินห์ซิตี้
Vaccine phòng ngừa covid mười chín AstraZeneca.
โดยรัฐบาลเวียดนามเปิดเผยว่าวัคซีนชุดนี้จะฉีดให้กับประชาชนในกลุ่มเสี่ยงสูงมากกว่า ห้าหมื่น คน ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์นักการทูตและทหารจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับวัคซีน
mười hai huyện thị xã thành phố, trạm y tế của hai trăm.
ขณะที่เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ลำเลียงวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา ชุดแรกจากโรงงานไปยังศูนย์กระจายวัคซีนเพื่อเตรียมจะส่งไปตามศูนย์ฉีดวัคซีนทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ รัฐบาลระบุว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในวันศุกร์นี้ ซึ่งเกาหลีใต้วางแผนฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงสูง สิบ ล้านคนภายในเดือนกรกฎาคม คาดว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนค่ะ